พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการก.มั่นใจหลักฐานพอเพียงถึงแม้จะกู้กล้องวงจรปิดได้ไม่ครบชี้โทษสูงสุดกำนันนกคือประหารชีวิตวันนี้วันที่ 16 กันยายน 66 พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางผู้บัญชาการก.หรือบิ๊กก้องเปิดเผยถึงความคืบหน้าคดีกำนันนกหลังจากมีเหตุอุกอาจสั่งลูกน้องหน่องท่าผายิงสารวัตรสิวหรือพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวสวกก2บกทลขณะร่วมงานเลี้ยงในบ้านพัก โดยบิ๊กก้องเปิดเผยว่าถึงแม้ตอนนี้กำนันนกจะถูกคุมขังในเรือนจำแต่การสืบสวนยังคงดำเนินต่อไปเพื่อสืบหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมมัดตัวกำนันนกให้ได้มากที่สุดกรณีกล้องวงจรปิดที่ยังกู้ได้ไม่ครบนั้นยืนยันว่าไม่ได้หนักใจแต่อย่างใดเพราะจากพยานหลักฐานที่มีอยู่ในขณะนี้ก็ถือว่าแน่นหนาพอที่จะบ่งชี้ได้ว่ากำนันนกคือผู้สั่งการให้นายธนัญชัยหมั่นมากหรือหน่องท่าผาก่อเหตุยิงสารวัตรสิวได้บิ๊กโจ๊กเผยกำนันนกสั่งลูกน้องถอดปลั๊กกล้องวงจรปิดก่อนยิงสารวัตรเชิญดวงวิญญาณสารวัตรแบงค์หลังถูกยิงในงานเลี้ยงบ้านกำนันนกวิเคราะห์กล้องวงจรปิดบ้านกำนันนกภาพชี้ตำรวจชั้นผู้ใหญ่วิ่งหนีเอาตัวรอดโทษหนักถึงขั้นประหารชีวิตโดยคำให้การของพยานผู้เห็นเหตุการณ์ต่างๆพยานแวดล้อมที่ไปที่มาของอาวุธปืนพฤติกรรมการทำลายหลักฐานหรือเจตนาของผู้ก่อเหตุรวมไปถึงมูลเหตุแรงจูงใจและพยานอื่นๆอีกมากมายล้วนเป็นองค์ประกอบสำคัญทางคดีที่สามารถทำให้กำนันนกต้องได้รับโทษสูงสุดคือประหารชีวิตได้นอกจากนี้ยังได้สั่งการให้ชุดคลี่คลายคดีเร่งขยายผลตรวจสอบเครือข่ายธุรกิจของนายประวีณอย่างละเอียดถูกกิจการว่าเกี่ยวข้องกับการหัวประมูลโครงการก่อสร้างต่างๆหรือเสียภาษีถูกต้องตามขั้นตอนกฎหมายหรือไม่ซึ่งล่าสุดมีรายงานว่าวันนี้วันที่ 16 กันยายน 66 จะมีการประชุมชุดคลี่คลายคดีที่จะประกอบด้วยตำรวจสอบสวนกลางตำรวจภูธรภาค 7 และคณะทำงานของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 โดยพลตำรวจตรีนำเกียรติธีรโรจนพงศ์ผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมกองบัญชาการตำรวจนครบาลในฐานะพนักงานสอบสวนชุดคลี่คลายคดีบอกว่าวันนี้จะเอาพยานหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเข้ามาตรวจสอบพฤติกรรมแต่ละคนว่าใครทำอะไรบ้างและจะให้พนักงานสอบสวนพิจารณาข้อกล่าวหาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตำรวจและพลเรือนส่วนจะกี่คนต้องดูพยานหลักฐานประกอบก่อนติดตามข่าวสาร Bright Today ช่องทางอื่นๆ